กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เราสิไปแล่นอีกแล้วเนาะพี่น้องบ่ปั่นเนาะจักรยานเมื่อวานนี้นะสิไปแล่นเนาะไปแล่นออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนั่นล่ะแต่ตั้งแต่นัดไปแล่นมานะก็เลยหายปวดหัวเลยพี่น้องปกตินะปวดหัวอยู่ตลอดตั้งแต่ได้แล่นมานี่ก็รู้สึกดี ตื่นเช้ามามันสิงี่เง่างอแงแหน่บ่อยากตื่นแหน่ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะนัดบ่เคยตื่นแต่เช้าเทื่อนัดมักตื่นสายนัดตื่นก็เจ็ดโมงอ่ะเจ็ดโมงเจ็ดโมงครึ่งพอมาเลยลุกแล่นนะแต่ก็ได้ตื่นตีห้าคุมื้อคุมื้อคุมื้อมันก็มีความแบบจั่งใดอะอืมงี่เง่าบ่อยากตื่นอ่อนก็ปลุกเอาก็ลุกเนาะพี่น้องเพราะว่าอยากไปแล่นเพื่อสุขภาพเจ้าของพอได้แล่นมาแล้วก็มามานอนยามคืนมันก็บ่ปวดหัวแล้วมันก็เฮ็ดให้นัดนอนหลับสบายบ่คือเมื่อก่อนอ่าไปแล่นกันมื้อนี้เราสิเลยไปใส่บาตรนำเราก็ออกมาแต่ห้องน้ำ
มื้อนี้อาจสิย่างเอาแล่นหลายดอก
ย่างอะย่างเพื่อสุขภาพนั่นแหละเออบ่เชิงว่าแล่นดอกพี่น้องเพราะว่าแล่นแล้วมันมันนัดมานอนนะเจ็บท้องอีกอย่างนัดก็คนเป็นมดลูกมดลูกต่ำอ่ะบ่ได้แล่นดอกย่างไปย่างเพื่อสุขภาพนั่นแหละแต่เราต้องตื่นตั้งแต่ตีห้าเพราะว่าเจ้านายเราเฮ็ดงานเนาะไปนามา มานอนคนเดียวนะไปพี่น้องนี่ออกมาฮอดหน้าบ้านแล้วพี่น้องก็ฮอดต้นดอกรักดกๆนะดกๆของมันหลายๆไปโอ๊ยเย็นแท้หนาวอะหนาวมากเลยเฮ้ยหนาวหนาวหนาวออกมาตอนนี้ก็จะถึงหน้าปากซอยแล้วมื้อนี้เลทนิดนึงวันนี้ออกมาเช้ามากตีห้าสี่สิบตายตายตายวันนี้ตื่นสายมากๆไม่ตื่นยังแต่เช้าหนาวอะไรเหรอฮะหนาวอ่ะโอ้วันนี้ตื่นสาย <laughs> ตีห้าคือตีห้าสี่สิบเพราะว่ามื้อนี้เราสิย่างเราสิบ่แล่นเราสินี่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะไม่ไปไวข้ามถนนไปไปใส่บาตรกันใส่
ว่ากันย่างเลาะไปทางนั้นแล้วนะพอดีแหละพาพวกมาพอดีแล้วหาย่างทัน
โอ้ โล่งมากไม่มีรถเลยมีแต่มอเตอร์ไซค์เจ้ามาช้าๆมอเตอร์ไซค์เย็นอะละเงือกอะมันหนาวตอนนี้เราหนาว
ไก่เลยค่ะ สบายดีเนาะ อากาศกำลังดี
มื้อนี้พายกระเป๋า มื้อนี้นะใส่บาตรนะเตรียมของใส่บงใส่บาตรเนาะ
เอาอุปกรณ์มาทำมาหากิน
ทุกคนพอนัดมาถึงเซเว่น นัดจะกินนม หิวข้าวเมื่อคืนนี่บ่ได้กินข้าวเนาะ ไปหาอะไรกินนะ ไปกินนมเถอะ
อุ้ยพ้นนักให้ หลง
ลูกพ่อก็อยากกินพาย อยากกินพายนางไม่ให้กินนางให้กินแต่นม เมื่อคืนนี่ว่าสิออกมากินข้าว แต่ก็บ่ได้กิน สรุปเธอเอาอะไร เธอไม่กินหรอกเออกินคนเดียวก็ได้ กินคนเดียวก็ได้ เอ้าไม่มีเหรอ โอ้ย แอนดี เสริมแคลเซียม ใครอยากกินนมหวาน พี่น้องบ่แล้วดอกข้อยอยาก พายทูน่าสลัด พายสับปะรด บ่แล้ว ไม่มีจ้ะ ซื้อถุงกัน ซื้อนมให้ก่อน ใส่ถุงไปก่อน เห็นพระแล้วทุกคนทุกคนเห็นพระปะ ใส่บาตรแล้วเราก็น่าจะเดินกลับนะเพราะว่าวันนี้เรา ตื่นสาย
เออไม่ต้องถอดก็ได้
ได้มั้ง มั้งได้มั้ง เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเมื่อกี้ใส่บาตรไปเมื่อกี้นางยังไม่แล้วนะทุกคนใส่อีกองค์นึงเพราะว่าองค์นึงไม่อีกแล้ว เพราะว่าองค์เมื่อกี้เพิ่นอาจซีรีส์เพิ่นมาให้เพราะว่านั่งอันนี้งง มึงกูนะ ใส่บาตรแล้วแล้วเพิ่นก็พาไปพี่น้องปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บเพิ่นไปเลย เดี๋ยวเรามาใส่อีกองค์นึง เพราะว่าตรงนี้เราก็วิ่งผ่านทุกวันทุกวันนะทุกคน อ่ะ กลับมาเหมือนเดิม
ว่า แต่หนาเฮาอ่ะแต่บ่ได้ผ่านมานี่ให้เห็นว่า
ทุกคนเราก็ได้ข้าวมันไก่มาเรียบร้อย แต่เราก็จะถือไปอย่างนี้แหละ เห็นผ้าอยู่เสกกับสิใส่อยู่หมองนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่าใส่ไปแล้วองค์นึง ยังเหลืออีกองค์นึง ไม่รู้จะเดินมาทางนี้เปล่า เราก็จะเดินไปเรื่อยๆ มีถุงอยู่ทำไมเธอไม่ใส่ถุงให้ฉันหิ้วทำไม ฉันไม่เข้าใจ
เปิด
มือใช่
โอ้ยเอ้า
พามาอีกแล้วทุกคนองค์หนึ่ง ใส่บาตรองค์นี้เราน่าจะได้เดินกลับบ้านแล้วแหละ ตอนนี้ก็หกโมงสิบนาทีนะคะ วันนี้เราไม่เดินไปไหนไกล เอาไปยางไปไกลแล้วมื้อนี้น่ารู้สึกแบบเจ็บท้องอีกแล้วอ่ะ <laughs> น่าจะได้แวะหาห้องน้ำอีกแล้วนะเจ็บท้อง เมื่อวานนี้กินยังคือท้องเนี่ยอ๋อ เมื่อวานนี้ไลฟ์สดกินตำกับปุ่นนะพี่น้องเห็นมั้นั่นล่ะ เจ็บท้องเซยเลย ตอนนี้ก็ถ่ายอยู่ รออยู่ท่าอยู่ท่าอยู่ไปรถเมล์ ยังไงพระสององค์ท่านก็แยกกันไปไม่เอา มาแล้วทุกคน คือเจ็บท้องแห้งคือดีอะไรย่างกลับเด้อ อย่าเพิ่งมานะลูก พระมาแล้วทุกคน รอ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  เห็นพระแล้ว เห็นแล้วก็อยากเห็นแล้วก็อยากค้ำเมื่อกี้ห้องน้ำ วันนี้ไม่ได้เหงื่อตามเคยค่ะวันนี้
ใส่บาตรบ่ให้ใส่เงินเหรอ
เขาไม่ให้ใส่เงินแต่ถ้าเราจะใส่เป็นปัจจัยก็เรื่องของเรา ใส่เงินนั่นใส่ดอกไม้นั่นก็ได้
ฮะ
ใส่เลยแหละยี่สิบบาทเข้าไปใส่ตะเฮงละ
อะ จะรัก
อ๋อฉันไม่มีดิยี่สิบ
ฉันให้เธอละสิบห้านั่น
เออ ทุกคน เขาไม่ใส่เงินแต่เราก็อยากใส่ นี่ ใส่ยี่สิบบาทก็พอแล้ว เอาแค่กำลังวังชาของเรา
ตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรม วาทานติ อายุวันโนสุขัง ภะลัง
หมั่นไส้กับออน ถาม ถามออนมาได้สมปรารถนาหรือยัง เพราะว่าท่านให้พรดีมาก โล่งใจแล้วทุกคนคราวนี้ ไม่ไม่ไม่เป็นเหมือนพระ
เป็นพรหมลิขิตได้เธอแบบว่า
ยังไงอะ
มาเฉยๆผ่านองค์
เมื่อยพี่น้องมาเทือนแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือถึงบ้านเรียบร้อย ใส่บาตรอยู่สององค์เนาะพี่น้องเนาะเออ และตอนค้ากลับพาคนนั้นเอ้าเมื่อกี้เห็นอยู่ตรงนั้นจะไปไหนเหรอ <laughs> เขายางกลับเพิ่นกับยางกลับเออสวนกันยางกลับ เขาก็เลยว่า กลับบ้านค่ะนั้นคือเดินออกกำลังกายและเห็นพระตรงไหนก็คือใส่ตรงนั้น อืม
แม่งรู้เขามา
แล้วก็เขามาแล้ว นี่ถ้าไปยางมันนี่ก็ได้หน่อไม้
ต้มสดเลยนะ
หน่อไม้สดต้มนะคะ ทุกคนมันมันโมเมนต์หน่อไม้ดองอ่ะ
เฮ้ย เทใส่สองขีดไว้เป็นน้องมันทงพอกินนะ
เออ
พอกินกินผักเพื่อ
นี่ทงยี่สิบบาท หายอด เออ หายอด ห้ายอดยี่สิบบาทนะคะ กรุงเทพนะคะ กรุงเทพห้ายอดยี่สิบบาทนะคะ ทุกคน เออ
อยู่ต่างจังหวัดราคาใดก็ลองแซมเบิ่งเนาะ
แซมมาเบิ่งเด้อพี่น้องอยู่ต่างจังหวัดนะเท่าใดอันนี้หายอดเลยเลยหายอดทุกทุงเลย หายอดยี่สิบเอาอันนี้ยอดใหญ่สี่ยอดค่ะ ยอดใหญ่สี่ยอดยี่สิบบาท ยอดน้อย หายอดเนาะพี่น้องเออ
เด้ค่ะ
หายอดยอดน้อยนะยี่สิบบาทเท่านี้ก็โอเคแล้วพี่น้องเออ
นี่ก็ขอหลอมัน
อันนี้ก็ขอมัน ยี่สิบบาท กินกับแจวกับจูเนาะพี่น้อง ได้ได้ใส่บาตรนำได้ออกกำลังกายนำได้เสียเงินนำมีแฮงเด้บัด <laughs> ลงขายเนาะพี่น้องเนาะ
อืมหาต่อเราก็ได้สู้ต่อ
จังได้กะ สู้ต่อหาต่อแหละเดินหน้าไปเรื่อยๆเนาะขอขอบคุณทุกคนที่เขามาเบิ่งจบจนจบคลิปเนาะพี่น้องขอบคุณหลายๆกล่าวคำว่าสบายดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราเด้อ
อืม ขอบคุณขอบอกขอบใจพ่อแม่พี่น้องทั้งลาวและไทยและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะที่เบิ่งเราเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองก็อย่าลืมเป็นกำลังใจที่ดีก็คือการรับชมคลิปหรือว่าคอมเมนต์มาก็ได้เนาะอันใดที่เราเว้าบ่ถูกบ่ต้องก็สามารถบอกได้สอนได้เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ กำลังใจดี ค่ะ พี่น้อง เสียงปั๊มน้ำเด้อค่ะ
อ่ะคลิปนี้เราลาไปก่อนเนาะกล่าวคำว่าสบายดสีวัสดี
สบายดี สวัสดี